จตุมหาราชิกา คือสวรรค์ชั้นแรก ที่ใกล้ชิดกับโลกมนุษย์มากที่สุด เทวดาในชั้นนี้จึงสามารถลงมายังโลกมนุษย์ได้ง่ายกว่าเทวดาในชั้นที่สูงขึ้นไป ที่นี่เต็มไปด้วยเทวดาหลากหลายประเภท ซึ่งยังคงมีความผูกพันกับกามคุณ และโลกมนุษย์อยู่มาก เป็นผลบุญของผู้ที่ทำความดีในระดับหนึ่ง และอยู่ภายใต้การปกครองของท้าวมหาราชทั้งสี่ อันได้แก่ ท้าวทัตตรัตตะ ปกครองทิศตะวันออก เป็นหัวหน้าของเหล่าคนธรรพ์ ท้าววิรุฬหกะ ปกครองทิศใต้ เป็นหัวหน้าของเหล่ากุมภัณฑ์ ท้าววิรูปักษ์ ปกครองทิศตะวันตก เป็นหัวหน้าของเหล่านาค ท้าวเวสสุวรรณ ปกครองทิศเหนือ เป็นหัวหน้าของเหล่ายักษ์ เทวดาในชั้นจตุมหาราชิกา มีอายุขัยประมาณ ห้าร้อย ปีทิพย์ ซึ่งเทียบเท่ากับ เก้า ล้านปีมนุษย์ และยังคงเสวยสุขจากกามคุณ เช่นเดียวกันกับมนุษย์ แต่ละเอียดและประณีตกว่ามาก เทวดาในชั้นนี้ บางส่วนยังมีการเกิดแบบโอปปาติกะ คือเกิดแล้วโตทันที แต่บางส่วนอาจยังมีการตั้งครรภ์และคลอดบุตรได้คล้ายมนุษย์ เป็นเทวดาชั้นต่ำบางพวก นอกจากจะเสวยสุขแล้ว เทวดาในชั้นนี้บางองค์ยังมีบทบาทในการดูแลโลกมนุษย์ ปกครองคุ้มครองผู้ทำความดี หรือเป็นพยานในการกระทำบุญของมนุษย์ ผู้ที่มาเกิดในชั้นจตุมหาราชิกา มีทั้งที่เคยเป็นมนุษย์ โดยส่วนใหญ่เป็นผู้ที่รักษาศีลห้าได้ไม่บริสุทธิ์นัก หรือรักษาได้เป็นบางครั้งบางคราว ทำบุญกุศลด้วยการให้ทาน แต่ยังไม่ถึงขั้นที่บริสุทธิ์ หรือยิ่งใหญ่มากนัก มีจิตใจที่ยังผูกพันกับกามคุณอยู่มาก แม้จะทำบุญ แต่ก็ยังมีความยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัส และที่เป็นเทวดาประเภทอื่นๆ นอกจากเทพบุตรเทพธิดาแล้ว ยังมีสิ่งมีชีวิตกึ่งเทพ หรือภูตผีบางประเภทที่จัดอยู่ในชั้นนี้ด้วย เช่น ภุมมเทวดา รุกขเทวดา อากาศเทวดา อสุรกาย